สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Lumixfriend วันนี้แอดมินจะมาแนะนำการตั้งค่าการใช้งานฟังก์ชัน S&Q ในกล้อง Lumix G100 เพื่อให้เพื่อนๆได้ลองนำไปปรับใช้งานในกล้องของตัวเองกัน S&Q หรือ Slow and Quick มันคือการถ่ายวิดีโอแบบ Slow Motion และการถ่ายวิดีโอแบบเร่งความเร็ว เหมาะสำหรับการนำไปใช้งานในคลิปวิดีโอเพื่อเพิ่มความน่าสนใจในวิดีโอของเรา เราไปดูกันครับว่าฟังก์ชันนี้ตั้งค่ายังไง เริ่มจากให้เพื่อนๆหมุน Dial Mode ด้านบนไปที่ S and Q ก่อน จากนั้นให้เพื่อนๆกดเข้าเมนูกล้อง เลื่อนไปที่ฟังก์ชัน S and Q ด้านบน สิ่งที่เราต้องตั้งค่าอันดับแรกก็คือ โหมดการใช้งานครับ ว่าเราอยากจะใช้งานเป็นโหมด P A S หรือ M สำหรับแอดมินจะขอใช้เป็นโหมด M นะครับ เพราะว่าสามารถปรับค่า Shutter Speed และควบคุมรูรับแสงได้ หากเพื่อนๆต้องการปรับโหมดถ่ายภาพภายหลังก็สามารถทำได้ครับง่ายๆ เพียงแค่เพื่อนๆใช้นิ้วทัชสกรีนมุมซ้ายมือด้านบนของจอ เพื่อเปลี่ยนโหมดการถ่ายภาพ ต่อมาเพื่อนๆก็ต้องเข้ามาเลือก frame rate ก่อนครับว่า เราอยากเลือก frame rate ที่เท่าไหร่ ซึ่งจะมีให้เลือกอยู่ 4 แบบด้วยกัน คือ 25 เฟรม 30 เฟรม 50 เฟรม และ 60 เฟรม ในส่วนนี้แอดมินขอเลือกเป็น 25 เฟรมก่อนนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็เข้ามาเลือก S&Q Effect เพื่อเลือกว่าเราอยากจะถ่ายเป็นแบบ Slow หรือเป็นแบบ Quick ส่วนการที่เราจะเลือกเป็นแบบ Slow หรือ Quick นั้น อยู่ที่เราอยากให้วัตถุที่เราถ่ายเคลื่อนไหวช้าลง หรืออยากให้เคลื่อนไหวเร็วขึ้น ถ้าอยากให้เคลื่อนไหวช้าลงก็เลือกเป็นแบบ Slow แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเร่งความเร็วของวัตถุให้เร็วขึ้น เราก็เพียงแค่เลือกไปที่ Quick นั่นเอง จบแล้วครับสำหรับการตั้งค่าการใช้งานฟังก์ชัน S&Q ในกล้อง Lumix G100 หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Lumixfriend ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ